สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ คลิปนี้จะพามาเก็บขอบตะกร้านะคะ แล้วก็จะใช้เส้นนะคะ วัดรอบตัวตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ 1 เส้นนะคะ เส้นแรกนะคะ จะสอดเก็บเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ นี่ จะสอดเก็บด้านในเส้นที่เราพับลงมาเก็บลงมาล็อกไว้อะค่ะ นี่ แต่จะทับเส้นที่เรายังไม่เก็บนะ จะทับเส้นที่เรายังไม่เก็บไว้อยู่นะคะ ก็คือจะสอดเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่เราเก็บลงมาแล้วนะคะ นี่ แต่จะทับเส้นที่เรายังไม่เก็บเนาะ จะทับเส้นที่เรายังไม่เก็บอยู่นะคะ แบบนี้ จากนั้นก็วัดอีกนะคะ เส้นที่2ก็ความยาวก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็จะทับด้านนอกนะคะ นี่ สอดเก็บด้านในเสร็จแบบนี้แล้วก็ เส้นที่2ก็จะทับด้านนอกไว้แบบนี้ แล้วก็ เส้นที่เรายังไม่เก็บนะคะ ทีนี้ก็เก็บพับลงมาเลยค่ะ สอดในเส้นที่2นะคะ สอด พับสอดลงมาในเส้นที่2นั่นเอง จากนั้นเราก็จะไล่นะคะ ไล่เก็บเส้นลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ให้เหลือปลายเส้นไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำการตัดเก็บ ปลายเส้นอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ มาดูกันอีกนะคะ นี่ก็จะเก็บไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเก็บขอบไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ จนรอบตัวตะกร้านะคะ ถ้าใครขอบแล้ว ขอบเป็นขอบเดียวไปเลย ถือว่าถูกต้องนะคะ แต่ถ้าใครเก็บขอบแล้วขอบยังแยกออกเป็น2ขอบ แสดงว่าผิดนะคะ ก็คือยังไม่ถูกนะ จากนั้นก็จะเก็บเส้นนะคะ ไล่เก็บเส้นลงมาแบบนี้เรื่อยๆ ตามลงมาแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อให้เขา มีความแข็งแรงนะคะ ทนทานก็ จะทำให้ตัวตะกร้าเราแข็งมากขึ้น ทนมากขึ้นนะคะ ถ้าเราสอดเก็บเส้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ยาวๆเลย ให้เหลือปลายเส้นไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่เราจะสอดเก็บนะคะ นี่ขอบตะกร้าเราจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือถูกต้องนะคะ จะเป็นขอบเดียวเลยนะคะ เขาจะไม่แยกกันเป็น2ขอบเนาะ นี่ เส้นที่ยังชี้อยู่ที่ยังไม่เก็บลงมาก็สอดใส่ใน ช่องที่2เส้นที่2นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ จากนั้นก็ไล่ไล่ไล่เก็บเส้นลงมาเลยนะคะ นี่ เส้นที่เราสอดเก็บไว้แล้วนะคะ เราสอดแค่ช่องเดียวใช่ไหมตอนแรกก็ หลังจากที่เราสอดเสร็จแล้วก็สอดไล่ไล่ลงมาเลยนะคะ ทุกเส้นเลย ก็จะได้สอดไล่เก็บไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าใครดึงชิดมากแน่นมากนะคะ เวลาเราสอดเก็บแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บยากนิดนึงเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะสอดยาก เพราะฉะนั้นเวลาสานอย่าดึงให้มันแน่นมากนะคะ เพราะเรายังมีอีกนะคะ มีขั้นตอนคือเก็บขอบแบบนี้ แล้วก็จะมีขั้นตอนการใส่สายอีกทีนี้ ถ้าเราแน่นมากจนเกินไป มันก็จะสอดยากเสียบยากนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ตัวตะกร้า ป่องนะคะ อยากให้ขอบตะกร้าเท่ากันนะคะ เวลาเราขึ้นก้นตะกร้าก็มีส่วนที่สำคัญนะคะ ถ้าเราขึ้นแน่นมากนะคะ เราจะดึงหรือจะจัดไม่ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ทำแล้วตัวตะกร้าห่างๆ เราก็จัดเข้าให้ชิดได้นะคะ ที่มีความห่างเราจัดเข้าให้ชิดได้ ขอแค่เราสานไปทีละมุม แล้วก็จัดไปทีละมุมนั่นเองนะคะ ทีละมุมทีละด้านจัดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราเก็บจนรอบตัวตะกร้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดปลายเส้นเนาะให้เหลือแบบนี้นะคะ ให้เหลือ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ เหลือพอที่เราจะเก็บปลายเส้นเข้าในอีกเส้นหนึ่งได้นะคะ นี่เราก็จะซ่อนปลายเส้นนั่นเองนะคะ ซ่อนปลายเส้นที่เราสอดเก็บลงมาแบบนี้ <coughs> ก็จะไม่เห็นปลายเส้นเนาะ ก็จะเรียบร้อยนะคะ ก็จะเรียบร้อยกว่าที่เราจะมาตัด ทิ้งเลยแบบนั้นนะคะ แล้วก็สอดเก็บไปแบบนี้ อันนี้คือสอดไม่ได้นะ ถ้าไหนสอดไม่ได้แล้วก็ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะเหลือด้านใน ด้านในเราก็จะตัดเก็บเลยนะคะ เราจะตัดแล้วก็เก็บเหมือนด้านนอกเลยก็ได้ หรือเราจะตัดให้เขาชิดแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะด้านในเนาะ นี่ ก็จะตัดเก็บตัดทิ้งไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ด้านใน เพราะยังไงเราก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ ถ้า มันก็จะมีปลายเส้นโผล่นิดนึง เขาก็จะมองเห็นนิดนึง นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เขาอยู่ด้านใน ถ้าด้านนอกถ้าเรามาเก็บแบบนี้ มันจะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตัดเก็บเหมือน ที่เราพาทำนี่ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะพาทำใส่สายกันค่ะ